อ่ะเดี๋ยว
ไม่อยากพกเมียจริงเปล่า
เราต้องกล่าวต้อนรับนะครับเป็นพิธีกรหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี
อ่า
นะครับพกไปด้วยความเสียวซ่าน
เสียวซ่านเลยเหรอ
นะครับ ผมขอเปิดตัวคนแรกพิธีกรคนแรกผมขอแนะนำเฮียแป้น
แต่ เปิดเพลง
เปิดเพลง
อ่ะอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นแม่ เจษดาไม่เมียแป้นอย่างเดียวว่าเจษดา คะเอาอะไรพกเมียมาด้วยเหรอ เขาหาเพลงก่อนตอนนั้นเยี่ยมขึ้นไม่ได้นะพิธีกรสองคนเนี้ยนะเป็นคนที่กลัวเมีย ให้ทำอะไรให้ร้องเพลงขึ้นมาใช่ไหม
พิธีกรบันเทิงมาแล้วนะครับ
อ่า
เราหมดแล้วพี่
ยังไม่เรียกเลยเรียกแล้วเหรอ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลย
อ่ะ ทำท่ากลัวเมียหน่อยทำท่ากลัวเมีย
ไอจะไม่เอามา ในแม่ได้เพราะว่า
เชิญสองท่านค่ะ
ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับสำหรับ